ตัวแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง อุ้ย นั่น หันหาเหยื่อแล้ว ติดบ่น้อบาดนี้ เหยื่อขี้กระเดือนครับ ใส่ภาพสองตัว เอ้า กัดแล้ว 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 ติดบ่น้อพี่น้อง เอา เสร็จแท้มื้อนี้ <laughs> ได้กินตำกบแท้พี่น้อง ตัวใหญ่ซ้ำนะนี่ โอ้ย ยำแบบแซ่บเนี่ย เสร็จแท้พี่น้องตัวนี้ โดด โอ้ย หามเอ้ย เอา ลงมาอยู่ ลงมาอยู่พี่น้อง เอ้ย มาแล้ว เฮ้ย เสร็จแท้ มื้อนี้ได้ตำป่นแท้ อ้าว สวบ สวบบาทสอง ได้บ่ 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 เหยื่อก็แกว่งไปแกว่งมา เสร็จแท้บาดนี้ เอา เอา สิว่าจั่งใดพี่น้อง สิว่าจั่งใด สิสวบอีกบ่ สิสวบอีกบ่ กบมันก็แนมเบิ่งเหยื่อเด้อครับพี่น้องเนาะ มันสิสวบหรือบ่สวบ ลุ้นกันครับผม สิได้กิน สิได้ก้อยบ่น้อตัวนี้ อุ้ย โดดจ้อย โอ้ย อ้าว
ไม่ใช่